คุณเคยรู้สึกไหมครับว่าชีวิตมันเหมือนกับกำลังเล่นเกมที่ไม่มีคู่มือ คุณวิ่งตามความมั่นคงที่คนอื่นบอกว่าดีที่สุด แต่สุดท้ายกลับรู้สึกว่า มันไม่ใช่ คุณติดอยู่กับคำถามเดิมๆตลอดชีวิตว่า ฉันต้องทำอาชีพอะไรถึงจะรวยที่สุด และคุณก็กลัวเหลือเกินว่าถ้าเลือกผิดจะพลาดทุกอย่างไปเลย ถ้าคุณกำลังรู้สึกว่าตัวเองกำลังใช้ชีวิตไปวันๆ หรือติดอยู่ในทางตัน คลิปนี้คือคำตอบสำหรับคุณครับ วันนี้ผมจะพาคุณไปรู้จักกับแนวคิดที่ทรงพลังที่สุดจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด นั่นคือ Design Your Life มันคือการเปลี่ยนกรอบความคิดทั้งหมด เลิกหาคำตอบที่สมบูรณ์แบบ แต่ให้เริ่มมองชีวิตของคุณในฐานะผลิตภัณฑ์ชิ้นหนึ่ง ที่วันนี้คุณสามารถลุกขึ้นมาออกแบบ และปรับปรุงมันได้เองทันที ผมจะเผย สาม Design Mindset สำคัญ ที่ช่วยให้คุณเลิกคิดเยอะ และเริ่มลงมือทำเล็กๆ อย่างชาญฉลาด พร้อมวิธี Reframe Problem หรือตั้งโจทย์ชีวิตใหม่ให้ถูกจุด เพราะจำไว้ครับ ชีวิตไม่ได้มีคำตอบเดียวที่ถูกต้อง มันมีแค่ทางเลือกที่ดีที่สุดที่ทำได้ในตอนนี้ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มออกแบบชีวิตเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของคุณกันเลยครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ทรงพลังมาก นั่นคือแนวคิด Design Your Life หรือการออกแบบชีวิต แนวคิดนี้ถูกพัฒนามาจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด และมันไม่ใช่แค่การวางแผนชีวิตแบบเก่าๆ แต่มันเป็นการเชิญชวนให้เราเปลี่ยนมุมมองต่อชีวิตของเราเอง จากปัญหาที่เราต้องหาคำตอบเดียวที่ถูกต้อง ให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ หรือสินค้าที่เราสามารถออกแบบทดลองและปรับปรุงได้ตลอดเวลา นี่คือหัวใจสำคัญทางจิตวิทยาที่จะปลดปล่อยเราจากความกดดันของคำว่าความสมบูรณ์แบบ ชีวิตในฐานะสินค้า Life as a Product โดยทั่วไปแล้วเวลาที่เราพูดถึงชีวิตหรืออาชีพ คนส่วนใหญ่มักจะติดอยู่ในสภาวะที่เรียกว่า fixation mindset หรือกรอบความคิดที่ยึดติดกับสมมติฐานเดิมๆ เช่นเราเชื่อว่าชีวิตที่ดีต้องมีอาชีพเดียวที่ทำได้ไปตลอด หรือเชื่อว่าต้องมีสูตรสำเร็จเพียงสูตรเดียวเท่านั้น แนวคิด Design Your Life จะมาทำลายกรอบความคิดนี้ทิ้งไป ด้วยการนำหลักการ Design Thinking มาใช้ นักออกแบบผลิตภัณฑ์จะรู้ดีว่าไม่มีผลิตภัณฑ์ใดที่สมบูรณ์แบบตั้งแต่วันแรก ทุกผลิตภัณฑ์เกิดจากการเรียนรู้จากความผิดพลาด การรับฟังผู้ใช้งานและการปรับปรุงอย่างไม่สิ้นสุด ลองนึกถึงแอปพลิเคชันที่เราใช้ทุกวันอย่าง ไลน์ หรือ Facebook สิครับ พวกมันไม่ได้ออกมาเป็นแบบที่เราเห็นวันนี้ตั้งแต่วันแรก แต่มันเป็นการพัฒนาจาก beta version หรือรุ่นทดลอง ที่ค่อยๆ เพิ่มฟีเจอร์ ปรับปรุง User Experience จากประสบการณ์ผู้ใช้และแก้ไขบั๊กไปเรื่อยๆ ชีวิตของเราก็เช่นกันครับ มันคือ beta version ตลอดเวลา เราสามารถปรับปรุงฟีเจอร์ของมันได้เช่นทักษะใหม่ๆ แก้ไขบั๊กเช่นนิสัยที่ไม่ดี และเพิ่ม User Satisfaction หรือความสุขและความพึงพอใจในชีวิตได้ตลอดเวลา การมองชีวิตเป็นสินค้าที่ออกแบบได้ ช่วยลดภาระทางจิตวิทยาที่เรียกว่าเผด็จการแห่งคำว่าหรือ ที่บีบบังคับให้เราเลือกระหว่างสองสิ่งเท่านั้น เช่นต้องเลือกงานมั่นคงหรืองานที่รัก แต่ Design Your Life เสนอทางออกด้วยอัจฉริยะแห่งคำว่า และ นั่นคืองานที่มั่นคงและงานที่รัก เราไม่จำเป็นต้องเลือก แต่สามารถออกแบบเส้นทางที่ผสานทั้งสองอย่างเข้าด้วยกันได้ ในเรื่องกับดักจิตวิทยาของคำถามเดียว ในสังคมเรานับว่าเป็นปัญหาใหญ่ที่คนจำนวนมากติดอยู่ คือการหมกมุ่นกับคำถามเดียวที่ว่า ฉันต้องทำอาชีพอะไรถึงจะรวยและมั่นคงที่สุด คำถามนี้เป็นกับดักทางจิตวิทยาที่เรียกว่า anchoring effect คือการยึดติดกับสมอเรือเพียงจุดเดียว คือความมั่นคงหรือความร่ำรวย ทำให้เราละเลยตัวแปรสำคัญอื่นๆ เช่นความสุข ความหมายหรือคุณค่าภายใน เมื่อเรายึดติดกับคำตอบเดียวที่สมบูรณ์แบบ ทางจิตวิทยาเราจะเกิดสภาวะที่เรียกว่าความสิ้นหวังจากการเรียนรู้ คือเมื่อหาคำตอบที่สมบูรณ์แบบ ไม่เจอเราก็จะหยุดการลงมือทำ หรือเกิดอัมพาตจากการวิเคราะห์ คือคิดมากเกินไปจนไม่กล้าทำอะไรเลย เพราะกลัวว่าถ้าเลือกอาชีพนี้แล้วจะไม่รวยที่สุด หรือไม่มั่นคงไปตลอดชีวิต ซึ่งเป็นไปไม่ได้ในยุคปัจจุบันที่เต็มไปด้วยความผันผวน ดังนั้น Design Your Life สอนให้เราปลดปล่อยตัวเองจากกับดักนี้ ด้วยการใช้ Design Thinking Mindset สาม ข้อ ซึ่งเป็นเครื่องมือทางจิตวิทยาที่ช่วยให้เราก้าวข้ามความกลัวและความลังเลได้แก่ หนึ่ง Be Curious คือการสงสัยใคร่รู้ในทุกทางเลือก สอง Bias to Action คือการลงมือทำสิ่งเล็กๆก่อนดีกว่าคิดเยอะ และ สาม Reframe Problem คือการตั้งโจทย์ใหม่ให้ถูก เราจะค่อยๆมาเรียนรู้ทั้ง สาม ข้อไปด้วยกันนะครับ หนึ่ง Be Curious สงสัยใคร่รู้ในทุกทางเลือก การเป็นคนช่างสงสัยหรือ Be Curious คือการเปิดพื้นที่ทางจิตใจ ให้ยอมรับความเป็นไปได้ที่หลากหลาย แทนที่จะตัดสินว่างานนี้ไม่ดีพอ หรือฉันทำสิ่งนั้นไม่ได้ เราจะเริ่มถามคำถามที่เปิดกว้างขึ้น เช่นถ้าฉันลองทำงานนี้เป็นงานอดิเรกผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร หรือทักษะอะไรที่ฉันชอบทำเป็นพิเศษแม้ จะไม่ได้รับเงิน มุมมองเชิงจิตวิทยาเกี่ยวกับ Be Curious นี้ความสงสัยใคร่ครวญจะช่วยลด Confirmation Bias หรืออคติที่ยืนยัน ที่ทำให้เรามองหาแต่ข้อมูลที่ยืนยันความเชื่อเดิมๆว่าทางเลือกนี้ดีที่สุด การเปิดใจต่อความอยากรู้อยากเห็น ช่วยให้เราค้นพบฟีเจอร์ใหม่ๆในชีวิต เช่นคุณอาจจะทำงานบัญชีอยู่ แต่คุณอยากรู้ว่าถ้าลองเรียนคอร์สออนไลน์ ด้านการทำอาหารจะเป็นอย่างไร การไปลงมือทำเพื่อตอบสนองความอยากรู้นี้ คือจุดเริ่มต้นของการออกแบบชีวิตใหม่ ตัวอย่าง แทนที่จะยึดติดกับอาชีพทนายความเพราะมั่นคง คุณอาจจะสงสัยและถามว่าถ้าฉันใช้ทักษะการวิเคราะห์ข้อกฎหมาย มาทำเนื้อหาบน YouTube เพื่อให้ความรู้เรื่องสัญญาง่ายๆ ในชีวิตประจำวันจะเป็นอย่างไร นี่คือการกระตุ้นความอยากรู้ที่นำไปสู่การสำรวจเส้นทางอาชีพใหม่ สอง Bias to Action ลงมือทำสิ่งเล็กๆ ก่อนดีกว่าคิดเยอะ นี่คือหลักการที่สำคัญที่สุดของ Design Thinking นั่นคือการเลือกที่จะลงมือทำอย่างรวดเร็วแทน ที่จะจมอยู่กับการวิเคราะห์ที่ไม่มีที่สิ้นสุด เราจะสร้าง prototype หรือการทดลองเล็กๆ ที่มีความเสี่ยงต่ำ มุมมองเชิงจิตวิทยาในการลงมือทำเล็กๆ ช่วยลดความวิตกกังวลได้อย่างมาก เพราะมันเปลี่ยนจากความกลัวที่เกิดจากการคิดไปข้างหน้าให้กลายเป็นการมุ่งเน้นไปที่สิ่งที่ควบคุมได้ในปัจจุบัน เมื่อเราทำ prototyping เราไม่ได้กำลังตัดสินใจครั้งสุดท้ายในชีวิต แต่เรากำลังเก็บข้อมูล การทำ prototype ไม่ใช่การหาคำตอบแต่คือการหาข้อมูล ตัวอย่าง ถ้าคุณไม่แน่ใจว่าจะเปลี่ยนสายงานไปเป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์ดีไหม prototype ไม่ใช่การลาออกจากงานแล้วไปเรียนเต็มเวลา แต่คือการใช้เวลาช่วงเย็นวันละหนึ่งชั่วโมงเรียนคอร์สออนไลน์ฟรี หรือการไปคุยกับคนที่ทำงานในสายงานนั้น การลงมือทำเล็กๆเหล่านี้ จะทำให้คุณได้สัมผัสว่างานนี้เหมาะกับคุณจริงหรือไม่ ก่อนที่จะลงทุนครั้งใหญ่ หรือถ้าคุณอยากเป็นนักเขียน prototype คือการเขียนบทความสั้นๆ ลงในบล็อกหรือเพจส่วนตัว แล้วดูผลตอบรับ สาม Reframe Problem ตั้งโจทย์ใหม่ให้ถูก การตั้งโจทย์ใหม่หรือ Reframe Problem คือการใช้ทักษะทางจิตวิทยาในการมองปัญหาจากมุมมองที่แตกต่างออกไป เพราะบ่อยครั้งที่เราแก้ปัญหาไม่ได้ ไม่ใช่เพราะไม่มีคำตอบ แต่เพราะเราตั้งคำถามผิดตั้งแต่ต้น มุมมองเชิงจิตวิทยา การตั้งคำถามใหม่ช่วยหลีกเลี่ยงการติดกับดักของคำถามเดิมๆ เมื่อเราถามว่าจะรวยได้ยังไง คำตอบที่เข้ามาในหัวมักจะเป็นต้องทำงานหนักหรือต้องเสี่ยง ซึ่งเป็นคำตอบที่สร้างความเครียด แต่ถ้าเราตั้งโจทย์ใหม่ล่ะ ตัวอย่างโจทย์เก่าที่สร้างความเครียดเช่น ฉันต้องทำอาชีพอะไรถึงจะรวยมั่นคง นี่เป็นคำถามที่ให้เลือกตอบเพียงคำตอบเดียว หากเราปรับโจทย์ใหม่ที่เปิดกว้างและสมดุล Reframe Problem เป็นชีวิตที่สมดุลของเราต้องมีรายได้ที่เพียงพอต่อความสุขเท่าไหร่ และมีกี่เส้นทางที่จะไปถึงจุดนั้น คำตอบที่คุณได้จะเน้นความหมายและทางเลือกที่มีมากขึ้น อีกตัวอย่าง โจทย์เก่าที่สร้างความเครียดจะทำยังไงให้ฉันมีเวลาไปออกกำลังกาย โจทย์ลักษณะนี้เน้นปัญหาด้านเวลา หากเราเปลี่ยนโดยปรับโจทย์ใหม่ที่เปิดกว้างและสมดุลคือ ฉันจะแทรกกิจกรรมที่กระตุ้นพลังงานด้วยการออกกำลังกายเข้าไปใน To Do List ได้อย่างไรบ้าง คุณจะเห็นว่านี่เป็นการตั้งโจทย์ที่เน้นการปฏิบัติจริงที่คุณสามารถทำได้จริง เราลองมาดูอีกหนึ่งตัวอย่างโจทย์เก่าที่สร้างความเครียดคือทำไมฉันถึงเลือกไม่ได้ระหว่าง งานที่ชอบกับงานที่ได้เงินเยอะ สื่อให้เห็นถึงการเน้นที่การเลือกเท่านั้นหากเป็นโจทย์ใหม่ที่เปิดกว้างและสมดุลคุณจะได้โจทย์เป็นฉันจะออกแบบงานที่ได้เงินเยอะให้มีฟีเจอร์ของงานที่ชอบได้อย่างไร คุณจะได้วิธีที่มีการเน้นการผสานรวมเข้ามาด้วยกันมากขึ้น และนี่คือทั้งหมดของ สาม Design Mindset ที่จะช่วยให้คุณออกแบบชีวิตได้ง่ายขึ้นครับ จำไว้เลยว่าพลังของการ Be Curious จะทำให้คุณเปิดใจรับทางเลือกใหม่ๆ และพลังของ Bias to Action จะทำให้คุณก้าวข้ามความกลัวได้ด้วยการทำ prototype เล็กๆ สิ่งสำคัญที่สุดคือการ Reframe Problem ให้ถามหาชีวิตที่สมดุลไม่ใช่แค่ความร่ำรวยแต่เพียงอย่างเดียว เพราะสุดท้ายแล้วเป้าหมายของเราทุกคนคือการมีชีวิตที่มีความสุข และมีความหมายในแบบของเราเอง ตอนนี้คุณรู้วิธีการมองชีวิตเป็นสินค้าที่ปรับปรุงได้แล้ว แต่ปัญหาต่อไปคือ จะเริ่มออกแบบแผนชีวิตหลาย ๆ เวอร์ชั่นได้อย่างไร คุณอาจจะสงสัยว่าถ้าฉันมีหลายทางเลือกฉันจะเลือกทางไหนดี นั่นคือสิ่งที่เราจะเจาะลึกในคลิปหน้าครับ ผมจะสอนวิธีการสร้าง Odyssey Plan หรือแผนชีวิตเวอร์ชั่นคู่ขนาน สาม แบบ เพื่อรับมือกับโลกที่ไม่มีความแน่นอน ถ้าคุณไม่อยากพลาดเคล็ดลับการออกแบบชีวิตที่ยืดหยุ่น กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผม และคอมเมนต์บอกผมหน่อยครับว่า Design Mindset ข้อไหนที่คุณคิดว่าจะเอาไปใช้ก่อนเป็นอย่างแรก ขอบคุณที่รับชมและไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า เพื่อออกแบบชีวิตที่ดีกว่าไปด้วยกันครับ